อ๋อมันมีวันก่อนไงที่ว่ามี แสกนะพูดอยู่วันนั้นนี่แสกพูดอยู่ว่า ระวังนะฝั่งนั้นนะมีคนแปลพักว่า หายไม่รู้เคยอีกาดุนแปล หลับไม่ได้มาฟัง ไม่รู้เคยอีกาดุนแปลฉันคนหนึ่งกาได้ไม่รู้เคยอีกาดุนเจ็บเบ็ดอ้ว
我ไปผมดำ 我ไปผมดำ
15กัน
แล้วก็
ขึ้น ฉันกำ เอาตาเห็นไหม ขึ้นยูเนสโก้ดูเลยตา ชนีที่แจ้งความเยอะที่สุดในโลกเลยตา เดือนเดียวที่ภาคก็ดี
หนูว่าจะถึงพี่โบ
ไปลงบันทึกประจำวันไป
อ่ะ แม่ หนูพูดว่าหนูคิดถึงพี่โบมากๆอ่ะ
เฉยๆไม่ได้แจ้งความ ไปลงบันทึกประจำวันหลักฐานก็ไม่ให้เขาค่ะไม่รู้แจ้งว่าหรือ
พี่โบ แม่ คิดถึงพี่โบอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่สิงห์
แม่คะหนูคิดถึงพี่โบ
ตำรวจมึนเลย อ๋อก็ไปลงเฉยๆก็ไม่ใจว่าไรนี่ก็ไปถ่ายรูปนี่ค่ะพี่เจ้า
คิดถึงมากมาก
ก็ไปถ่ายรูปนี่
พี่โบอ่ะพี่โบ รักหนูไหมอ่ะพี่โบอ่ะ
รักค่ะ รักค่ะ
ทำไมอะคะ
โฟงเม็ด
เขารักหนูเลยเหมือนกันเลยเหรอ
ค่ะรักเหมือนกันหมดเลยค่ะ
พี่โบอ่ะไปไหนอ่ะ
พี่โป้ไปโรงเรียนค่ะ
หนูอ่ะ
เอาแล้วหนูก็ต้องไปโรงเรียนไหม
ไป
เอาค่ะ
แม่หันหาหนูไม่ได้เลยนะหนูไปโรงเรียน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หาหนูไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> เอ้ เขามีแต่แม่ไม้สายเป ไอ้นี่นกเสกสายไฟช็อตค่ะ
โอ้
<laughs> ก็มีแต่แม่ไม้สายเปแม่ไม้สายเป นะอยู่เตียวซอยอาสาม อยู่เตียวซอยอาสามรามไอ้รามกำแหงซอยอาสามส่วนมากันจะมีแม่ไม้สายเปแต่นี่นะนกเสกสายไกวจดกันแล้วจดไม่ได้
เอาใหม่ อันนี้ดู
<laughs> จด อุเล่จดทุกวันจัดเรา
ไปสนนะ
แกเก่งนะ แกเก่งนะแกห้ารวงได้ทุกวันนะอีแกเก่งแกเป็นมนุษย์ที่เก่งมากนะแล้วแกมุนไปหน้านะมุนไปหน้าแล้วโจดนี่เป็นคนที่โจดนะ เป็นคนโจด <laughs> จนเจ็บอ้วกกับโบนี่ อ้าย พร้อมเพลงแล้วไม่รู้เอาอะไรกันนี้ไม่รู้หนังสมาธิกับสวดเพลงจีนเอาสักอย่าง อันถ้าเกิดว่ากับบนกับรถบนด้นกับขมลิ้นกลางเร็ว <laughs> เอาสักเล่น <laughs> เอาสักเล่นนะ กลมลิ้นกลางเร็ว <laughs> ใช่กวยนู่กัดใจได้ไม่ได้
แม่
<laughs> เสียบก็ไม่ได้นั่นตายเปล่า
แม่ค่ะเรายกขึ้นได้ยังไงอันเนี้ย เป็นนะเนี่ย
อ๋อโอเคมาทำให้มา ต้องทำ mini heart กับข้าวหลามเอามา
ไม่ได้เป็นนั้นไม่ได้เป็นนั้น
แล้วแบบไหนอีกคะ
ถ้าเป็นเนี้ย น่ะ
อ่ะ
ยมโบอ่ะเป็นยมโบ
เรนโบว์เรนโบว์อะไรเรนโบว์เหรอสวัสดีค่ะ
เป็นยมโบอ่ะ
เอานี่ไงทำแล้วมาเอาเร็วมาทำเร็ว
โอเคมา เดี๋ยวลืมเอากล้องถ่ายรูปมาก่อนแป๊บนึง
โอ้ถ่ายรูปเรา เป็นนายแม่นี่น่าลำบากนะ เฮ้ยเป็นฉันนี่ลำบากนะตูนะวันที่ 4ก่อนค่ะวันที่ 4ก่อน
แม่แต่กวนคุณพ่อนะคุณพ่อหลับอยู่
เธอฉันไม่ได้ทำ
แม่รู้จักไหมคุณพ่อหลับอยู่อ่ะรู้จักไหม
จมูกดั้งเดิมค่ะ
แม่รู้จักไหมคุณพ่อหลับอยู่อ่ะ
ค่ะอ่ะ
โอเค
เอา เรนโบว์มาเร็ว
ไหน อันนี้ของอันนี้ใช้สีนี้หมดเลยนะอันนี้หนูมีสีขาวด้วยเนี่ย
อ่ะ
นะหนูมีสีขาวอยู่ด้วยนะ
ค่ะอ่ะค่ะอ่ะ อย่าพูดมากค่ะ ตอนแรกเธอเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปนั่ง <laughs> ตอนแรกนะที่บอกว่าน้องพูดมากน้องพูดมากตอนแรกเขาไม่พูดค่ะขวบครึ่ง2 ขวบแต่เขาไม่พูดนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนายแม่ก็พาเขาไปตรวจพัฒนาการตรวจหูตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอบอกโอ้ไม่มีอะไรนะคะน้องปกติดีแค่น้องแบบว่าแบบฟังมากกว่าพูดเพราะเขาเดินไวเขาก็ฟังมากกว่าพูดพอเสร็จพอพูดได้เท่านั้นแล้วค่ะ
หนูบอลมาก
ไม่หยุดเทียตื่นเช้ามา
น้องหนูไว้อีก
ลืมตาปุ๊บพูดเลยยันหลับ ยันหลับเลยจริง ไม่เหงาเลยค่ะบางทีก็ <laughs> ไม่เหงาไปเข้าไปทางวุ่นวาย <laughs> เล่นกับหนูก่อน FT โอค่ะสวัสดีค่ะ
FC คืออะไรอ่ะ
นายแม่น้องกราบพ่อกราบแม่โอ้ยเป็นบุญของเขาละค่ะเขาจะทำอะไรก็เป็นบุญของเขาเนาะ
นี่ไง
ให้เขาสอนไปตะขาดสอนในเรื่องดีๆก็ดีค่ะ
นี่ พี่โป้
สอนแต่เรื่องไม่ดีก็ไม่ดีค่ะวันไหนสอนเรื่องดีก็เป็นดีแต่ต่อตัวเด็กค่ะ
เหรอ
เนาะ ก็เป็นบุญของเขาไม่พูดเอาเราพูดกลางๆอะเนาะ
แม่ถึงก็ใจได้แล้ว
ครับ สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วแต่คนจะเชื่อเนาะ ตอนนี้เขานั่งสมาธิกันอูนะ
อ่านเรื่องด้วยกันนะคะ
อนุโมทนาสาธุกับการซูมครั้งนี้ด้วยนะคะ
แม่ อ่านด้วยกันนะพูดค่ะนี่ งอ ไม่ใช่งอ อางาไม่ใช่งออางองา
พอพูดได้เท่านั้นเลยอู้ฮาย
แม่ แม่มองคุณครู
บางทีบางวันแกล้งตาย
มองว่า งอ
ต่างหูงามแง่
อางองา กี่แม่
ใส่ทองไม่ขึ้นค่ะ
แม่
ใส่ทองไม่ขึ้นค่ะ
ทองดัดน้ำซ้ายขวา
ในแม่ใส่ทองไม่ขึ้นเหมือนลิเก
นี่ไงเห็นไหม
เลขอะไรคะ ไหนขอ3ตัว
โอ้ย
<laughs> เลขอะไรมั่งคะ
3ตัว โอ้ย
มีเลขอะไรมั่งคะ มีเลขอะไรมั่ง
สาม
อุ้ยเลข3แล้วเลขอะไรอีก
มันใหญ่ไหม
อ่ะสวยค่ะอ่ะ
มันใหญ่มากๆสี่หัว
อ๋อเลข3แล้วเลขอะไรอีก <laughs> เลข3แล้วเลขอะไรอีก
อันนี้มันแง่มีที่สามมันเหมือนที่มีอะไร
แล้วหนูชอบอะไร แล้วหนูชอบเลขอะไร
นี่ไง
หนูชอบเลขอะไร
ดูนะดูนะหนูเขียนอะไรให้ดู
แล้วหนูชอบเลขอะไรอีก
หนูเขียนอันเนี้ยเนี่ย
อ่ะ
หนูสบายดีนะ
หนูสบายดีอ่ะ หนูชอบเลขอะไรอีก คนนั้นผู้กำกับเลย
เนี่ย
<laughs>
ฮะ
เอาอีกตัวหนึ่งเลขอะไร เลข3แล้วเลขอะไร
เลขสี่
แล้วเลขอะไรอีก
แม่
แล้วเลขอะไรอีกอีกตัวหนึ่ง ชอบเลขอะไรคะ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอก
ที่สองก่อน
อ๋อเลข 2ค่ะ
โอ้ยไกลๆเลขห้าแล้ว
อ๋อใกล้ๆกับเลข5ละเออ
มันทำหัวอันนี้ มันใหญ่เกินมันต้องทำเล็กๆหน่อยอันนี้มันเล็กถูกแล้วมันต้องหานิดนึง ส่งคุณครูได้เลยนะ
ส่งคุณครูเลยค่ะส่งคุณครูเลย
นี่ เลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะหนูต้องออกจากเส้นแบบนี้นะที่สีเนี้ยออกจากเส้นแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่ถูก
ค่ะ ไม่ถูกอีก
โอ้ย จะปวด
หัวจะปวด
แม่ในรถหนูนี่ไงหลังซ้ายคุณครูนะใช่ไหมครูผู้ชาย
คุณครูผู้ชายสอนอะไรคะคุณครูผู้ชาย
ส่วนเนี้ย
หัวจะปวด